คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนราธิวาสเองเขาก็ได้มีการประกวดนะครับสำหรับหมู่บ้านต้นแบบด้วยครับโดยทางด้านของคณะกรรมการประเมินผลหมู่บ้านต้นแบบครับมีการลงพื้นที่คัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบน้อมนำแนวพระราชดำริเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชครับ คณะกรรมการประเมินผลหมู่บ้านต้นแบบครับได้มีการลงพื้นที่คัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบน้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ในรอบ final ครับโดยมีการร่วมรับฟังนำเสนอประเด็นต่างๆจากตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านเพื่อที่จะนำไปลงคะแนนสำหรับการประกวดหมู่บ้านต้นแบบการน้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ตามโครงการ เก้าต่อสิบ ปฏิบัติบูชาสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อพัฒนาชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็มีการลงพื้นที่กันที่หมู่บ้านน้ำขาวหมู่ที่สามตำบลกายูคละอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสบ้านใหญ่หมู่ที่สามตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ปวงชนชาวไทยและสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการรักษาสืบสานขอไปครับในการสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติของประชาชนครับ
พร้อมทั้งมีการส่งเสริมแล้วก็ยกย่องเชิดชูเกียรติหมู่บ้านที่ได้นำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ให้การต้อนรับนะคะสำหรับหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับโล่รางวัลพร้อมกับเงินรางวัลในการพัฒนาหมู่บ้านตามโครงการที่เสนอนะคะ หมู่บ้านละ หนึ่งแสน บาท รางวัลรองชนะเลิศนะคะ จะได้รับเงินรางวัลหมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาทค่ะ